โครงการประกวดนวัตกรรมท้องถิ่น Digital ประจำปี 2565 เป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของรัฐบาล ในการเปิดโอกาสให้หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท.สามารถนำเสนอผลงานดิจิทัลโซลูชันการให้บริการในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่แนวคิดวิธีการแก้ไขปัญหา และผลงานเชิงประจักษ์ซึ่งล้วนแต่ผ่านกระบวนการทำงานกันอย่างหนักของพี่น้องชาวอปท.ในการเสียสละ อุตสาหะและทุ่มเทเพื่อการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ เชื่อว่าอปท.ที่ได้แสดงศักยภาพการนำเทคโนโลยี Digital ในปัจจุบัน ตลอดจนได้นำเสนอแผนงานพัฒนาในอนาคต จะสามารถต่อยอดการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นไป เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน และเกิดการเรียนรู้ระหว่างอปท.หรือหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ร่วมกันต่อไปปีนี้มีผลงานที่ได้รับรางวัลทั้งหมด 15 ผลงาน แบ่งเป็นรางวัลท้องถิ่น Digital ประเภทยอดเยี่ยม 3 รางวัล และรางวัลท้องถิ่น Digital ประเภทดีเด่น 12 รางวัล โดยผ่านเกณฑ์คัดเลือกผลงานจากปัญหาหรือ pain point และกระบวนการที่ทำให้ทราบถึงปัญหา จนเป็นที่มาของการพัฒนาผลงานที่ส่งเข้าประกวด สอดคล้องกับความต้องการทางเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่อย่างไร สามารถระบุวัตถุประสงค์ของผลงานได้อย่างชัดเจน รวมถึงนโยบายหรือแผน ตลอดจนวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยี Digital มาประยุกต์ใช้ในการทำงาน หรือให้บริการประชาชนสำหรับผลงานที่ได้รับรางวัลท้องถิ่น Digital ประเภทดีเด่น 12 รางวัล และผลงานที่ได้รับรางวัลท้องถิ่น Digital ประเภทยอดเยี่ยม 3 รางวัล โดยจะได้เข้ารับถ้วยรางวัลรัฐบาล Digital ประจำปี 2565 จากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในวันพุธที่ 30 พฤศจิกายน ณ ทำเนียบรัฐบาล 1. เทศบาลนครยะลา จังหวัดยะลา ผลงานยะลา Resilience City ยะลา เมืองยืดหยุ่นยั่งยืน 2. เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ผลงานการบริหารจัดการพื้นที่ประสบอุทกภัยด้วยระบบดิจิทัลแพลตฟอร์ม War Room ของเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร 3. องค์การบริหารส่วนตำบลป่าหุ่ง จังหวัดเชียงราย ผลงาน e-Smart ป่าหุ่ง รางวัลทั้งหมดคือขวัญกำลังใจ และเป็นตัวอย่างกับหน่วยงานอื่นๆในปีถัดไป เพื่อสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมของเทคโนโลยี Digital สำหรับภาครัฐไทย โดย DGA และหน่วยงานพันธมิตรที่เกี่ยวข้อง พร้อมสนับสนุนให้คำปรึกษา และข้อเสนอแนะสำหรับแผนดำเนินการที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือและผลักดันการพัฒนาโครงการนวัตกรรมต่างๆของภาครัฐ ให้บรรลุผลสำเร็จอย่างยั่งยืน เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และโปร่งใส